โอเค ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ test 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 หนึ่งสองสามสี่สวัสดีคนด้วยนะจ๊ะอยู่กับผม OwOnI เองนะฮะ โอ้โห คำนี้นี่เรียกได้ว่าไม่ได้พูดกันมาเป็นเดือนเลยนะครับผม ก็วันนี้ผมก็กลับมาแล้วนะฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันใน map Guts and Black Powder นะครับผม เป็น map ที่ผมเนี่ยเห็นมานานแล้วแต่คือผมอ่ะก็ไม่ได้เล่นสักทีนะครับผม ผมเห็นว่ามันน่าสนใจดี คือคร่าวๆแล้วที่ผมไปดูมานะ คือแบบนี้มันจะเหมือนเราอยู่ในสงครามนโปเลียนใช่ไหม ใช่ มันเหมือนเป็นแบบเหมือนสงครามยุคกลางอ่ะที่แบบมันต้องสู้กับผู้ติดเชื้ออะไรประมาณนี้ใช่ไหม ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรกันมากมายนะครับผม เราก็กด Join Match กันเลยนะครับ เหมือนว่าตอนนี้เราก็จะอยู่ในเป็นหมวด Spectator นะครับผม ก็เราก็เป็น หมวดมุมมองนะครับผม มุมมอง แล้วผมจะเกิดอีกทีตอนไหนเนี่ย ตอนนี้ดูเหมือนว่า โอ้โห โอ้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  เอ่อ โอเค <laughs> โอเค ผมว่าแบบนี้น่าจะเล่นยากแน่ๆงั้นงั้นเดี๋ยวเจอเจอกันตอนที่ผมเกิดกันละกันนะ โอเค ดูเหมือนตอนนี้ผมจะเกิดแล้วนะ โอ้โอ้ยโอ้โห เกิดมาก็มีระเบิดอะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้เหมือนตัวผมจะมีปืนกับมี อ๋อ เหมือนเป็นคล้ายๆดาบทรงคล้ายๆดาบผลโจรสลัดเลยคัตลาสอะ เหมือนตอนนี้เราจะต้องบุกไปเรื่อยๆมั้ง ใช่ไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตามเพื่อนไปก่อนเพราะว่าเราเราจะไม่รู้ว่าต้องทำอะไร เดี๋ยวผมลองใช้ปืนแล้วกัน ยิงตรงนู้น อืม โอเค อุ้ยเขาทำดีไซน์ปืนมาสวยมากเลยนะ มันเป็นเป็นปืนสมัยก่อนเลยที่แบบว่ามันต้องใส่ผงแล้วก็ยัดเอาอะอุ้ยแต่ปืนเรานี่มีเหมือนเป็นเป็นด้ามมันจะเป็นด้ามดาบเลยนะเท่าที่สังเกตคือแบบเมื่อกี้นี่รีรีปืนรี reload ปืนนานมาก โอเคโอเคเหมือนซอมบี้จะออกมาทางนี้เรื่อยๆอุ้ยตัวอะไรอะ ทำไมตัวนี้มันดูโหด มันใส่เกราะ เหมือนตายเนี่ยอู้โดนจับโดนจับโดนจับโอ้โหโอ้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  จะตายจะตายแล้วเพิ่งเล่นเพิ่งเกิดฮัลโหลเพิ่งเกิดอะไรอะ Bitten โดนกัดเหรอ When you fact you reveal อะไรมันบอกว่าเชื้อผมจะขึ้นเรื่อยๆอ๋อแล้วเมื่อกี้ผมโดนกัดเหรอ โอ้ no ผมจะกลายร่างไหมเนี่ยหวังว่าจะไม่เป็นอย่างนั้นนะ โอเคจังหวะนี้เราก็ กันไปก่อน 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 ทำไมหน้าจอผมมันโหหน้าจอผมมันเริ่ม เริ่มแดงขึ้นเรื่อยๆเหมือนตัวเองจะกลายร่าง อุ้ยทำไมมีทำไมอยู่ๆก็เกิดการจลาจลไฟกันเกิดขึ้น ตอนนี้เราก็กันไปก่อนนะเพราะว่า น่ามันน่าจะมีเออนั่นไง ผมคิดว่ามันน่าจะแบบ ทำผ่านไปเรื่อยๆมั้งใช่ไหมเหมือนจะมีแบบเป็น quest โอ้โอ้ยเหมือนจะมีเป็น quest ให้เราผ่านไปเรื่อยๆใช่ไหมนี่ไงอันนี้คือ lower lift ก็คือ โอเคปล่อยเราปล่อยให้เพื่อนทำ quest ไปแล้วกัน โอ้แล้วผมเพิ่งสังเกตเลือดตัวเองจะตายอยู่แล้วเนี่ยเลือดสีแดงหลอดแดง oh no สมัยนี้ผมต้องเล่น safe แล้วต้องอยู่แนวหลังผมว่าผมเล่นปืนน่าจะดีนะแบบว่ายิงอยู่แนวหลังอะไรเงี้ย นี่ไง แล้วถึงจะ reload นานกันหน่อยก็เถอะ ไม่เป็นไร เล็งเล็งเล็ง เล็งเล็ง อืมไม่ตายด้วยโหตัวนั้นน่าจะถึก ตัวนั้นน่าจะถึกมาก อุ้ยมันชาร์จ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  โอ้โหเรียบร้อยทหารเราโดนแทงทหารเราโดนแทง ทหารเราโดนแทงเพื่อน ตีตีมันตีมันเอาให้ตายเพื่อนเอาให้ตาย อืม ไม่ตายสักทีวะเออ เราตีไปนะ โอเค โหยสภาพตอนนี้ผมร่อแร่มากเหมือนคนใกล้จะมองเท่งสีมองเท่งมันฮิวยังไงอะ อุ้ย เอ๊ะอะไรอะตัวที่มันถือถังนั่นคืออะไรคือระเบิดปะใช่ไหม คือตัวระเบิดใช่ไหม แสดงว่าถ้าเป็นตัวระเบิดก็ต้องใช้อาวุธระยะไกลยิงใช่ไหม อืมนี่ไง อุ้ยมีมีระเบิดอีกตัวเพื่อนมีระเบิดอีกตัวระวังระวังระวัง โอเคสวยทหารทหารสวยมาก โอเค Face of the host in the town มันบอกว่าให้เรา อ่าสู้กับฝูงใหญ่ น่าจะมาอ๋อนี่ไงมาแล้วมาเรื่อยๆแสดงว่าเราต้องอาจจะต้องการไปเรื่อยๆนะ โอ้โหจะตาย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 หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนไม่ไหว โหสภาพรอแรงมากตอนนี้ อืม ผมต้องอยู่แนวหลังก่อนไม่งั้นเดี๋ยวตาย อุ้ยมามันมีมาจากข้างหลังด้วยมาจากข้างหลังโอ้โหเรียบร้อย เพื่อนเราโดนลุมกินตายเลย โอ้ยโอ้ย
The Bluetooth device is connected successfully.
ผมไม่ไหวแล้วเหมือนจะได้ไม่ดีอู้อะอะ อ้าว เมื่อกี้คือเอาคือเพื่อนมันกลายร่างเหรอโอ้โหแล้วตายอีกแล้ว <laughs> ตายแล้ว แล้วจะเกิดดีตอนไหนอ่ะ งั้นระหว่างระหว่างที่เรารอเพื่อนเรามาดู อย่างอื่นกันดีกว่า Press M to open the menu Press N to open the regiment U I M ก็คือเปิดเมนู R N คืออะไร อ๋อ N คืออันนี้คือ select a regiment class อ๋อก็คือเลือกคลาสใช่ไหม อ๋อมันน่าจะมีหลายคลาสมั้งเกมนี้ อ๋อที่ผมเป็นคือ Ranger ใช่ไหม มี Officer Officer ทำอะไรได้ เป็นสายอ๋อเกิดละ เดี๋ยวอ่านจะเป็นเหมือนกัน Officer เป็นสายปืนระยะใกล้ แล้วก็มีเป็น melee reload ปืนเร็ว มี ability ในการชาร์จเหรอ อืม Extra action โอเค เหมือนจะเป็นสาย Commander มั้งได้เดา Seaman นะอ๋อ Seaman เป็นสายปืนระยะกลาง เป็น Crouch Control เป็นแบบยิงแบบหมู่ อ๋อ Musician อ่ะ อ๋อ Support อันนี้จะเป็นสาย Support Sapper Sapper เป็นคลาสที่มีความสามารถในการสร้าง อ๋อ ความสามารถในการสร้างเหรอ นี่ทำไมตัวนี้มันน่าสนใจ <laughs> ตัวนี้น่าสนใจ แล้วผม select ไว้ก่อนแล้วกัน โอเคเดี๋ยวน่าสนใจอ่ะ ความสามารถในการสร้างคืออะไร สร้างกำแพงอ่ะหรือยังไง แต่ไม่เป็นไรตอนนี้เราก็ดำเนินเรื่องไปก่อน เราตามเพื่อนไปก่อน โอ้ยระเบิดระเบิดระเบิดปืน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 น่าจะดีปืนน่าจะดีอ้าวอ้าวโอ้โห ตายต่อหน้าต่อตาเลยเพื่อน เราต้องล้างแค้นด้วยเพื่อน เพราะว่าเพื่อนเราอุตส่าห์เอ่อเสียสละตัวเองในการสู้กับตัวระเบิดเมื่อกี้นี้ หรือว่าเพื่อนมันโง่เข้าไปโดนเองวะ ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเป็นอย่างที่สอง อุ้ยน่ากลัวน่ากลัว โอเค ตายไป โอ้โหทำไมมันมาทั้งหน้าทั้งหลังเลยเนี่ย อืมตอนนี้เราอยู่กับเพื่อน เพื่อน เพื่อนชื่ออะไร เพื่อนชื่อ X Chala เราอยู่กับ X Chala โอเค Get ready to fight the host โอ้ เหมือนจะต้องเจอศึกใหญ่อีกแล้วโอ้นะตอนนี้เราเหลือกันกี่คนอะเหลือ เหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองสิบสองคน ปีตายไปสองคน เราเสียทหารไปสองหน่วย Hold out until the platform is light ก็คือเราจะต้องรอให้แพลตฟอร์มขึ้นมาข้างบนใช่ไหมอ๋อทำไมมันเหมือนโอ้อุ้ยเชี่ยตกใจ ตกใจเพื่อนยิงยิงปืนใหญ่ เพื่อนน่าจะยิงปืนใหญ่ทำไมเพื่อนปืนใหญ่เรานายต้องคนเก็บไว้ยิงพวกฝูงใหญ่ๆไม่ใช่เหรอเพื่อนนายจะรีบยิงทำไมเออเห็นไหมเพื่อนยังงงเลยเนี่ยเห็นไหมยิงทำไมอ่ะ <laughs> อ่าฮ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 ่าตกใจเลย <laughs> แต่วันนี้เราก็เคลียร์ไปก่อนนะ ไอตัวขวานนี่มันดูน่ากลัวมากเลยมันมันน่าจะสับทีเดียวอาจจะหัวแตกหัวแปลกเลยอ่ะเฮ้ยโอเคโอ้เพื่อนเพื่อนเรา reflex เร็วมากอุ้ยมีตัวมีตัวอ้าวให้โอเคเออให้เราทำหน้าที่บ้างโอ้ยแต่ปืนเราแม่ง reload นานมากเลยอ่ะมันก็แง่แหละเพราะสมัยก่อนแม่งคงไม่มี เอ เค สี่สิบเจ็ด หรอกมั้งโอ้ยโดนจับโดนจับโดนจับโอเคขอบคุณเพื่อนมากโอ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวเพื่อนโอ้โหเลือดนายนี่แดงแจ๊ดเลยเนี่ยไอ้ส้มเลยคนคนนี้ใส่เกราะด้วยอ่ะโอ้โหคนนี้ดูเหมือนจะโหดแล้วเนี่ยเขาใส่เกราะแบบเหมือนเตรียมพร้อมมาต่อสู้โดยเฉพาะ <laughs> ตรงนี้โอ้ยเป็นคนคนอย่าอย่ามาจิใจมันมากมายอย่ามาจิใจมันมากอืมเฮ้ยเพื่อนหลัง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 ระวังเพื่อนระวังเพื่อนระวังหลังระวังหลังเอ้ยช่วยทำมาดิ โอเค โหมันเหมือนจะมารอบทิศเลยเนี่ย โอเค เสียงอะไร อะไรอะวันต้องมีต้องมีคนเสียสละคนคนหนึ่งเหรอ ต้องมีคนเสียสละอ๋ออ๋อ เพื่อนใครก็ได้เพื่อนเสียสละ โอ้โอ้โอเคงั้นผมเอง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 อ๋ออ๋อ วิยะอ๋อเรียบร้อย โอ้โหอยากจะเป็นฮีโร่จะเป็นได้แค่โง่ <laughs> คือเมื่อกี้ผมจะเข้าไปเสียสละแล้วแบบโอ้โหมันมีตัวระเบิดอยู่ตรงเนี้ยแล้วเมื่อกี้เพื่อนยิงด้วยอ่ะตายเลย อ่าเรียบร้อยโอ้โหเพื่อนที่เสียสละ มองเท่งเลยโอเคตอนนี้ดูเหมือนจะเป็นกลุ่มสุดท้ายเรามาดูกันนะครับว่า กลุ่มผู้รอดชีวิตกลุ่มสุดท้ายของสงครามนโปเลียน จะจบสิ้นหรือว่าจะ มีชีวิตยืนอยู่ ในอีกวันข้างหน้า แต่ดูเหมือนน่าจะไม่ น่าจะไม่ เรียบร้อย อุ้ย มัน กระเด็นเลยอะ Last man standing อยู่กับ X คาร่า X คาอ้าวเรียบร้อย โอ้โหถึงเราจะมีคนเยอะแค่ไหน ถ้ามาเป็นฝูง เราก็ตายกันอยู่ดี <laughs> โอเคผมเกิดมาแล้ว รอบนี้ผมเลือกมาเป็น Sapper มานะก็อาจจะเป็นคลาสสายสร้างผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะสร้างอะไร ไหนดูซิ อะไรอ่ะ มี Q E X F ไหนลองกด Q อ๋อ Q คือเหมือนสร้างเป็นกำแพงนะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสร้างช่วยเพื่อนก่อนโอเคโอ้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 ออกไปก่อนไปก่อนเพื่อน I'm sorry bro ไม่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 อย่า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 โอ้ อย่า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 หลบ จุกจุกจุกโอเคโอ เคไม่รู้ผมผมลองสร้างก่อนเลยแล้วกันมันเหมือนมันมันน่าจะมาเยอะเอ้ยเพื่อนอืมโอเคสร้างก่อนเลย สร้างตรงไหนได้ มีได้ไหมโอเค กด Q แล้วยังไงต่อ คลิกเหรออ๋อโอเค โอเค ทีนี้ก็เหมือนจะมากระช้าละว่าผมสร้างเพิ่มดีกว่านั้นอันนี้น่าจะเป็น perk ที่สาย support แนวหลังแหละเพราะว่าสร้างได้แล้วก็แบบกันเพื่อนได้ เดี๋ยวสร้างตรงนี้ ได้ไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคเรียบร้อย ทำอะไรต่ออ๋อโอเคเพื่อนทำหมดแล้วไม่เป็นไรเรา <laughs> เดินตามเพื่อนไปก่อน ทางไหนต่อเพื่อนทางนี้เหรอ เยี่ยม ใครมันเป่าขลุ่ยวะ <laughs> class musician ใช่ไหมโห my god เสียงน่ารำคาญมากปึ๊บ ลงมาละ อันนี้คือมันให้เราทำอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ดูเหมือนว่าจะให้เราต้องมากันเพื่อนกวักน้ำนะ โอ้ย เพื่อน ขอทุกคน โอเค ขอบคุณมาก โอ้ย อย่าอย่าอย่าทำอะไรเพื่อน เออโอ้ยเมื่อกี้ช่วยเพื่อนทัน โอเคขวานมันดูแรงมากเลยอะแล้วมันแบบฟาดแล้วมันตายหลายตัวมากเลยอะเอออย่าจับอย่าจับอย่าจับเพื่อนผมว่าผมสร้างอะไรสักอย่างดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวมันมาเรื่อยๆ มันเหมือนมันจะโผล่มาจากด้านกำแพงฝั่งนู้นนะโอ้ยเพื่อนต้องจับเพื่อนต้องจับอย่าอืมอืมอืมอย่าโอ้โหเยอะมากเยอะมากเฮ้ยทำไมเพื่อนเพื่อนหนีหมดเลยเพื่อนหนีหมดเลยอ่าชิบหายแล้วชิบหายแล้วไงชิบหายเอ้ยโอ้ my god โดนลุมกินโต๊ะนึกว่าโต๊ะจีนโอ้เมื่อกี้แบบเพื่อนมันขึ้นเชือกหนีกันหมดเลยอะโอ้อะไรวะอ๋อเราสามารถซื้ออาวุธอย่างอื่นที่นี่ได้ใช่ไหมอันนี้ก็มีดูมีเป็นหอกด้วย Horse Artillery Pistol Horse Artillery Rifle Damage หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเลยบ้า แอร์อะไรหมื่นหนึ่งคือผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำเลยว่าตังอะหายังไง อ๋ออันนี้คือมันมันเป็นอาวุธของแต่ละคลาสใช่ไหมก็คือแบบว่าถ้าสมมุติว่าเราซื้ออาวุธจากคลาสนี้เราก็จะใช้ได้แค่อาวุธของคลาสนี้ใช่ไหมน่าจะเป็นอย่างนั้นนะอ๋ออันนี้คืออะไรอะคลาสมันคือคลาสอะไรอะคลาสเหมือนคลาสงูสิงเลยอะอ๋อน่าจะเป็นคลาสหมอป่ะเนี่ย healing นี่ไงเออน่าจะเป็นคลาสหมออันนี้ไม้กางเขนก็น่าจะเป็นคลาสบาทหลวงโอ้ว่าแต่ไอ้คลาสบาทหลวงกับ class heal class หมอมันเป็นยังไงอะอันนี้โอ้ Surgeon Surgeon คืออะไร Support class that focus on healing อ๋ออันนี้ก็คือหมอใช่ไหมอืมอุ้ยถ้าผมตายเร็วไปหน่อยอ่ะโอ้โหเศร้าเลยเดี๋ยวผมจะลองเป็น Officer แล้วกันผมอยากเป็น Commander โอเคเหมือนว่าตอนนี้เราจะเกิดมาแล้วนะตอนนี้ผมมีอะไรผมมี Officer Saber กับ Pistol กับปืนพกผมมีสองอย่างอันนี้คือผมเลือกเป็น perk เอ้ยผมเลือกเป็น perk อะไรไม่ใช่ไม่ใช่ ดี เค มิเตอร์ผมเลือกเป็น class Officer มานะผมไม่รู้ว่าเหมือนกันว่ามันตัวนี้มันทำอะไรได้มันมีปืนพกกับมีอันนี้เหมือนขวาล่างมันจะมีคำว่าชาร์จด้วยอ่ะคืออะไรเราช่วยกันก่อนนะอืม โอเคหมดแล้วต้องเอากุญแจไปเปิดกรงนะ โอเค Let's go Let's go เป็นทหารต้องอดทนสิบล้อชนต้องไม่ตายอะไรวะพวกเราเป็นทหาร พวกเราจะต้องผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ พวกเราเป็นทหารนโปเลียนสุดแสนจะหล่อเท่หล่อเฟี้ยว อะไรผมเป็น officer ผมจะนำหน้าเอง ผมเป็นเหมือน commander โอ้โดนจับโดนจับโดนจับเพื่อนช่วย help โอเคขอบคุณมากตอนนี้เหมือนขวาล่างค่าชาร์จผมมันจะเต็มแล้วนะ แล้วคือมันใช้ยังไงอ่ะอ๋อนี่ไงขวา Q ใช่ไหม กด Q คือเป็นชาร์จใช่ไหมอ่ะไหนลองดูอ๋อ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเร็วมากวิ่งเร็วมาก วิ่งเร็วแล้วตีเร็วมาก โอ้โหแล้วเพื่อนใช้ชาร์จอีกสุดยอด อ๋ออุ้ยแสดงว่าอันนี้น่าจะดีมากน่าจะแบบเก็บไว้ตอนที่แบบ แบบเจอแบบพวกฝูงใหญ่ๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบบุกทะลวงไปเลยไงเอออุ้ยแต่มันเริ่มมากันเยอะแล้ว เพื่อนเคลียร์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 เร็ว อุ้ยเพื่อนโดนจับไม่ได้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  เป็นทหารต้องห้ามตาย เป็นทหารเราต้องรอดทุกคน อย่าตายอุ้ยเพื่อน ไม่นะเพื่อนโอ้โห เหมือนมีคนกลายร่าง อ้าวเรียบร้อย เราเสียทหารไปสองหน่วย ไม่ใช่ เราเสียทหารไปสองนาย เราต้องอโหสิกรรมให้เขาโดยที่เราจะต้องผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ อยู่เพื่อให้ ตัวเรานั้นอยู่รอด เราต้องอยู่รอดเพื่อพวกเขา เหมือนค่าชาร์จจะได้จากการที่เราตีซอมบี้ตีพวกผู้ติดเชื้อใช่ไหม น่าจะใช่นะ เออ เอออุ้ยเพื่อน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  help help โอ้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 โหโอ้โหเกือบตายเกือบตายโอ้โหดีนะเมื่อกี้เมื่อกี้มีชุดเกราะสุดหล่อที่เห็นเราไม่งั้นโอ้โหผมได้ไปคุยกับร่างมะม่วงแน่ โอเค อะไรอะ เปิดยังไงอ๋อโอเคโหแล้วหน้าจอผมแม่งแดงแจ๊ดเลยเหมือนผมจะกลายร่างเลยอะ ดูเหมือนว่าผมอาจจะต้องอยู่แนวหลังแล้วเพราะว่าตอนนี้ผมผมจะกลายร่างแล้วคือแบบเลือดผมเหลือน้อยมาก อันนี้คืออะไรอะเพื่อนเพื่อนทำอะไร กด E to S F เอาอะไรอะเมื่อกี้เพื่อนเมื่อกี้เพื่อนทำอะไร อ๋อฮิวแล้วเมื่อกี้ผมไม่กดวะ ทำไมนี่มันเป่าคุยอ่ะ ผม <laughs> ภาพไพมณีบีไลท์โอ้โหตอนนี้คือแบบผมมองอะไรแทบไม่เห็นเลยบอกตามตรงเหมือนซอมบี้จะมาจากดังด้านหน้านะแต่ผมยิงไปก่อนแล้วกัน ไม่เห็นไม่รู้ยิงไปก่อน เห็นไม่เห็นไม่รู้ยิงไปก่อน เพราะว่ามันยังมันยังอยู่ไกลไงถ้าเรายิงตรงนี้เราอาจจะแบบฆ่าได้สักสองสามตัวก่อนที่มันจะมาถึงตรงนี้ เพื่อประเทศของเราเพื่อประเทศชาติของเราเราทำได้เพื่อน เราต้องมีมีหน้ามีตากลับไปดูลูกหลานไม่งั้น ไม่ ถ้าเราตายในสนามรบถือว่าเป็นเกียรติของทหารแต่ถ้าหากเรารอดไป เอ่อคนในครอบครัวเราก็จะหมดห่วง แต่จริงๆตายก็หมดห่วงเหมือนกัน bro เฮ้ยตอนนี้ดูเหมือนชาร์จผมจะเต็มแล้วนะ เดี๋ยวรอใช้ตามยามคับขันเฮ้ยเอา เราเสียทหารไปหนึ่งนาย เราเสียทหารไปหนึ่งนาย ตัวใส่เกราะมันโคตรน่ากลัวเลยมันแบบมันมันพุ่งชาร์จมาแล้วแบบมันแทงเพื่อนทีเดียวเพื่อนเนี่ยนอนนอนเป็นผักเลยอะที่ที่สำคัญคือเสียงขลุ่ยรำคาญมากตอนตอนนี้มันเริ่มเหมือนเริ่มมากันเยอะขึ้นเริ่มมากันเยอะขึ้นเพลงก็เริ่มมาเพลงก็เริ่มมา บิวจัด อู้อะไรอะซอมบี้ปลา molotov ไปด้วยเหรอซอมบี้ประเภทไหนเนี่ยฮัลโหลโอ้ oh no oh no oh no โอเคผมถอยผมถอยผมถอย ผมผมโลผมโลผมถอยดีกว่า เราเรามากันตรงฝั่งนี้ก็ได้เพื่อน กันฝั่งนี้เพื่อนโอ้ย ตอนนี้เพื่อนกำลังสู้ตายกัน เพื่อประเทศชาติ เราต้องทำได้ดิวะ เราต้องกลับไปเจอลูกหลาน เพื่อนถอยมา back off back off bro back off บีก็ได้โอ้อย่าอย่าอย่าทำร้ายอย่าทำร้ายเพื่อนฝูงเรา ไปไปไปเพื่อนเพื่อนออกมาออกมาออกมาเออสวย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 เรียกได้ว่าตอนนี้ปืนใหญ่ก็ยิงเรื่อยๆเลย หืมโอ้โหโอ้โห สภาพตอนนี้ เอฟ พี เอส ตกหนักมาก โอ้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 ขออภัยนะครับถ้าหากมันจะ lag หน่อยเพราะว่ามัน มันมัน happen เยอะมากมัน everything happen อะ get on the boat ไอ้เพื่อนขึ้นเรือขึ้นเรือ ขึ้นเรือขึ้นแพขึ้นเรือขึ้นเรือตรงไหนตรงนี้ปะ ปึ๊บโอเค โอ้ you have escaped เรียบร้อย เราผ่านแล้วทุกคน เราจะได้มีหน้ามีตาเออ เมื่อกี้เห็นอะไรปะ <laughs> มันมีคนเรือ เรียบร้อยเพื่อนเรามีชีวิตชีวากลับไปเจอพ่อแม่อีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือ happy ending ใช่ไหม ก็เรียกได้ว่าเป็น map ที่สนุกดีนะครับผมนะฮะก็ถ้าหากว่ามีใครสามารถแนะนำการเล่นอะไรเพิ่มเติมได้ก็สามารถแนะนำกันมาได้นะครับผมก็เป็น map ที่สนุกดีนะครับผม คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณที่ดูกันจนจบนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าผม